ขนมจีนน้ำยาเมนูที่2นะครับเรียกได้ว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางภาคเหนือกันเลยทีเดียวนั่นก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเองนะครับสูตรนี้นะรับรองว่าจะอร่อยไม่แพ้ต้นฉบับกันเลยทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับเริ่มต้นเลยเราตั้งน้ำ6ถ้วยใส่กระดูกหมู500กรัมลงไป ใช้น้ำแบบยังไม่ต้องเดือดนะเพื่อนๆเราต้องไล่เลือดของออกมาเพราะฉะนั้นใส่ตั้งแต่น้ำเย็นอย่างเงี้ยปิดฝาไว้ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับก็คือเป็นเมนูขึ้นชื่อมากๆของภาคเหนือนะครับจุดเด่นของน้ำเงี้ยวเนี่ยก็คือนี่เลยดอกงิ้วเป็นเอกลักษณ์ของมันมากและที่สำคัญมากกว่านั้น ขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวเนี่ยแตกต่างกับน้ำยาอื่นๆตรงที่น้ำยาอื่นๆส่วนใหญ่จะใช้พวกปลาช่อนเนื้อปลาใช่ไหมครับแต่น้ำเงี้ยวเนี่ยจะใช้เป็นพวกเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่สูตรนี้ก็เหมือนกันเราจะใช้ทั้งหมูสับและกระดูกหมูเลยเพื่อที่ให้ความหวานรสชาติเนี่ยอร่อยมากมันมีความนัวของน้ำกระดูกนะครับและมีความเปรี้ยวของมะเขือส้มเนี่ยสำคัญขาดไม่ได้เลยนี่มะเขือส้มนะครับเป็นมะเขือแบบท้องถิ่นไทยมากๆเวลาเอาไปแกงนะมันจะให้ความเปรี้ยวตามธรรมชาติกับน้ำเงี้ยวของเราผมบอกจริงๆเวลาตักน้ำเงี้ยวกินกับมะเขือส้มเนี่ยมันเข้ากันสุดๆพริกแกงนะครับเริ่มจากพริกเม็ดใหญ่10เม็ดนะ พริกแห้งนะครับ15เม็ดเพื่อนๆเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาเม็ดข้างในออก สำหรับพริกแห้งเม็ดเล็กนะครับเราต้องเก็บความเผ็ดเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เอาเม็ดออกเลย เราจะเริ่มต้นโขลกพริกแห้ง กับเกลือ1ช้อนชาก่อนนะครับเกลือเนี่ยจะช่วยทำให้พริกเขาแหลกง่ายขึ้น เป็นภูมิปัญญาไทยเลยนะเพื่อนๆ พอพริกของเราพอแหลกนะครับนี่เลยเราจะใช้หอมแดงสับ7หัวนะครับตะไคร้2ต้นรากผักชีซอย1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็กระเทียมไทยเม็ดเล็กๆเนี่ย30 เม็ดด้วยกันจะโขลกทุกอย่างรวมกันให้เป็นเครื่องแกงน้ำเงี้ยวเลย ระหว่างนี้นะครับนี่เลย เมื่อเราต้มหมูจนน้ำเดือดประมาณหนึ่งจะเกิดแบบฟองจากเลือดครับให้ช้อนฟองออกด้วยอันนี้คือคราบสกปรกคราบเลือดของกระดูกหมู เมื่อเราช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเลยดอกงิ้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าต้องเอาไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนเพราะว่าเขามาเป็นดอกแห้งต้มเนี่ยต้องใช้เวลาในการต้มเพื่อให้ดอกงิ้วเขานุ่มหน่อยเพราะฉะนั้นเราจะไปต้มกระดูกหมูเลย จากนั้นนะครับก็ปล่อยให้เขาต้มไปนะครับกระดูกหมูใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยต้องมีครึ่งชั่วโมง45 นาทีเขาจะได้แบบนุ่มจริงๆความหวานของกระดูกเนี่ยจะลงไปในน้ำแบบน้ำเงี้ยวของเรานะครับต่อไปนะครับมาโขลกเครื่องต่อกันดีกว่าเครื่องแกงเราโอ้โหใช้เวลานาน โอ้ย จริงๆระหว่างทางที่โขกเราก็พักไปบ้างแล้วแต่ว่า มันเหนื่อยมากนะเครื่องแกงเนี่ยด้วยความที่มันต้องไปละลายในน้ำซุปของเรานะครับมันก็ต้องมีความละเอียดนิดหน่อยหลังจากนี้นะครับเราจะใส่กะปิแล้วก็ถั่วเน่าลงไปเลยถั่วเน่านะครับใช้1แผ่นก่อนที่จะใช้ถั่วเน่าสำคัญมากเราต้องเอาไปปิ้งไฟก่อนให้เขามีความหอม ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้สูตรสำเร็จ บิถั่วเน่าลงไปเลย กะปิด้วยนะครับกะปิใช้1ช้อนชา ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องแกงกับหมูสับกันเลยไป เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับเครื่องแกงเนี่ยครับของน้ำเงี้ยวเนี่ยต้องให้หอมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอามาผัดกับน้ำมันใช้น้ำมัน3ช้อนโต๊ะเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของน้ำเงี้ยวคือจะมีน้ำมันลอยหน้าด้วยนะครับบางที่ใส่ขมิ้นไปด้วยน้ำมันจะออกเหลืองนิดนึงนะครับแต่สูตรเราเนี่ยจะไม่ใส่ขมิ้น ตอนนี้น้ำมันพอร้อนแล้วนะครับเครื่องแกงเราลงทั้งหมด เดี๋ยวเราจะเอาหมูสับลงไปด้วย500 กรัมหมูสับติดมันเพื่อนๆจัดการได้เลย ผัดให้เข้ากันกับพริกแกง นี่นะครับหมูเราหอมปิดไฟได้เลยสุกแล้ว เราจะเทใส่ลงไปในน้ำต้มกระดูกของเราเลยนะครับ โอ้ยเครื่องนี้มันฟูมากว้า เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับใช้2ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลืออีก2ช้อนชาค่อยๆปรุงไปนะแล้วเราจะตัดรสหวานนิดนึงด้วยน้ำตาลนะครับใช้1ช้อนชา พอเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ต้องใส่สุดท้าย2อย่างก็คือเลือดไก่แบบนี้นะครับเพื่อนๆใช้1ก้อนแบบนี้ได้เลยหั่นก่อน แล้วต่อมาด้วยมะเขือส้ม ใส่ไปทั้งลูกแบบนี้เลยไม่ต้องบุบไม่ต้องโขกเดี๋ยวเขาโดนความร้อนเขาแตกเอง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้น้ำเงี้ยวเนี่ยมันมาจากไหนจริงๆแล้วเป็นอาหารของคนไทยใหญ่นะไม่ใช่คนเหนือแล้วชาวเหนือเนี่ยก็รับอิทธิพลมาจากคนไทยใหญ่อีกทีคนไทยใหญ่เนี่ยเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าชาวเงี้ยวก็เลยได้ชื่อว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเอง เราจะเคี่ยวอย่างนี้ให้รสชาติมันกลมกลืนกันอีก20 นาที จากนั้นก็กินกันเลย โอ้โหกลิ่นน้ำเงี้ยวมันทำให้เราอดรนทนไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยดีกว่าก่อนที่จะชิมเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ขนมจีนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกที่ทางภาคเหนือนะเขาเรียกว่าข้าวหนมเส้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปภาคเหนือบอกว่าอยากจะกินข้าวหนมเส้นกับเจ้าถึงจะได้กินขนมจีนน้ำเงี้ยวมาเอกลักษณ์ที่สำคัญของขนมจีนนะครับน้ำยาต่างๆเหมาะกับผักและเครื่องเคียงต่างกัน น้ำเงี้ยวเนี่ยเหมาะกับอะไรบ้างเดี๋ยวดูกันเลยผักดองนะครับผักกาดดองแบบนี้ซอยเป็นเส้นกระเทียมเจียวนะโอ้โห มีถั่วงอกนะต้นหอมผักชีซอยใครต้องการเผ็ดจัดพริกแห้งเข้าไปอีกโอ้โห ทนไม่ไหวแล้วไปเลย น้ำเงี้ยวคราวนี้พิเศษมากทำเองกินเองโอ้โห พร้อมยัง รสชาติมันดีมาก ครบรสสัมผัส พอกินเข้าไปรู้สึกเลยว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับมันรู้สึกได้เนื้อได้หนังข้าวหนมเส้นเนี่ยนะครับก็กินเข้าไปแล้วมันแบบมันนุ่มนวลมากมันเข้ากันสุดๆภูมิใจสุดๆกับการนำเสนอขนมจีนน้ำเงี้ยวในแบบฉบับ CIY เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลย เมนูสุดท้ายผมเชื่อว่าเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยกับน้ำยายอดนิยมตลอดกาลอย่างขนมจีนน้ำยากะทินั่นเองเตรียมเข้าครัวรอได้เลยช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ